กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา
อันดับที่หนึ่งเรือใบมงบรรลัยไปไม่ค่อยถนัดไอสัตว์ถวายผ่านให้เท้าเส้นเล่นมุกเดิมเจิมด้วยซ้ายตะข่ายแทบขาดปราศจากเครื่องยนต์ใดๆใช้ตีนล้วนๆครับดูภาพช้าครับมงไม่ดีมีเฮียขึ้นบ้านจัดการรอบเดียวไม่เลี้ยวยูเทิร์นขอเชิญปรบมือเพราะนี่คืออันดับที่หนึ่ง
ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันครับ การอบอุ่นร่างกายหมายถึงกิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ การอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ สำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่สามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง การย่อยืด การย่อยืดนะคะ ให้นักเรียนยืนตัวตรง มือจับที่เอว สอง ย่อเข่าจนเข่าตึง สาม ให้นักเรียนนับ หนึ่ง ถึง ห้า สี่ ยืดตัวขึ้น หากนักเรียนไม่เข้าใจสามารถรับชมวิดีโอจากคุณครูได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่นะครับ ท่าแรกท่าย่อยืดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำเลยนะครับ ให้นักเรียนทำห้าครั้งนะครับ ห้าครั้ง ยืนตัวตรง มือจับเอว ย่อลงไปให้ ขาตึงหน้าขาตึงแล้วค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ายืนขึ้นนับหนึ่ง ย่อลงไปอีก หนึ่งสองสามสี่ห้ายืนขึ้นนับสอง ย่อลงไปอีก หนึ่งสองสามสี่ห้ายืนขึ้นนับสาม ย่อลงไปอีก หนึ่งสองสามสี่ห้ายืนขึ้นนับสี่ ย่อลงไปอีก หนึ่งสองสามสี่ห้า ยืนขึ้นนับห้าโอเคครับสำหรับท่าแรกเสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
สำหรับท่าที่สองนะคะ เป็นท่าเขย่ง ให้นักเรียนยืนตัวตรง มือเท้าเอว หลังจากนั้นเขย่งเท้าบิดตัวไปทางซ้าย บิดตัวกลับสู่ท่าเดิม จากนั้นเขย่งเท้าบิดตัวไปทางขวา ทำสลับกัน หากนักเรียนไม่เข้าใจคุณครูมีวิดีโอให้รับชมค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนท่านี้ท่าที่สองนะครับที่เราต้องปฏิบัติคือท่าเขย่งนะครับท่าเขย่งจะปฏิบัติแบบนี้นะครับยืนตัวตรงเท้าแยกเล็กน้อยนะครับมือจับเอว เขย่งส้นเท้าขึ้นเขย่งส้นเท้าขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พร้อมกับบิดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับสำหรับท่าที่สองเสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยครับผม
สำหรับงานวิชาพละศึกษานะคะ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติท่าย่อยืด ห้า ครั้ง และท่าเขย่ง ห้า ครั้ง แล้วให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอส่งครูในกลุ่ม